หอมๆค่ะพี่น้องหอมพริกหอมกระเทียม ขิงที่เราใส่ลงไปนะคะ สวัสดีค่ะพาแซบแบบง่ายๆ by แม่โบ UK ค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โบมีเมนูไข่ยางมะตูมดองน้ำปลามาฝากค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนผสมแล้วก็วิธีทำแล้วไปเฮ็ดพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเฮามื้อนี้นะคะ มีไข่ไก่ค่ะ พี่น้องสามารถใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะมื้อนี้แม่โบใส่ไข่ไก่เอาไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดซับไว้ให้แห้งแล้วนะคะ น้ำตาลบักพร้าวค่ะ หรือพี่น้องสิใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ กระเทียมดองใส่ทั้งหัวและก็น้ำนะคะ กระเทียม พริกแดง หอมแดง กับขิงค่ะ พริกเขียว น้ำเปล่า แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตั้งหม้อนะคะ พี่น้องแล้วก็เอาน้ำลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ ทั้งหัวทั้งน้ำกระเทียมดองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลบักพร้าวค่ะ แม่โบจะต้มนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลเขาสิละลายดีนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ เอามาตั้งหม้อต้มไข่เลยค่ะ แม่โบสิใส่เกลือลงไปนำนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อเวลาเฮาปอกไข่นะคะ ไข่ของเฮาสิได้ปอกง่ายขึ้นค่ะ น้ำของเฮาเดือดได้ที่แล้วนะคะ แม่โบจะเอาไข่ลงเลย ไข่ลงเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ แม่โบจะจับเวลาเลยค่ะ ให้ได้7 นาทีนะคะ แล้วก็คนไข่ของเฮานำนะคะ ประมาณ1 นาที ค่อยๆคนนะคะ เพื่อที่สิให้ไข่แดงของเฮาอยู่ตรงกลางค่ะ ก่อนที่เฮาสิต้มไข่นะคะแม่โบสิเตรียมน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าน็อกไข่เวลาเฮาต้มไข่ได้7 นาทีแล้วนะคะ ไข่ของเฮาต้มมาได้7 นาทีแล้วนะคะแม่โบจะตักขึ้นนอกน้ำเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราแช่ไข่เราทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปอกกันค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ไข่เย็นแล้วก็รอให้น้ำดองของเราเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นหอมหั่นพริกเตรียมไว้เลยค่ะ แม่โบแกะไข่นะคะ เอาใส่กระปุกไว้แล้วนะคะ น้ำดองของเฮาเย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะเทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกที่เฮาหั่นไว้นะคะ แม่โบจะใส่ขิงใส่พริกที่เฮาหั่นเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปเลย พี่น้องสิใส่ตอนหลังจากที่เฮาดองได้2 คืนแล้วก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วแม่โบก็จะกดๆเขาลงไปจักหน่อย ใส่พริก ใส่ขิง ใส่หอมแดงลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้แบบนี้ แล้วแม่โบจะเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ เอาดองไว้2 มื้อค่ะ แต่เดี๋ยวเฮาก็เอาออกมากินได้เลย เดี๋ยวเฮารอมาเบิ่งกันว่า2 มื้อนะคะ ไข่ดองของเฮาสิออกมาหน้าตาแบบใด สิเป็นไข่มะตูมคือแม่โบว่าบ่ เดี๋ยวมารอชมนำกันเลยค่ะ ไข่ดองของเฮานะคะ แม่โบเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ดองได้ครบ2 มื้อแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะ อย่างหอมเลยค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเฮาไปซิมนำกันค่ะ เบิ่งว่าข้างในสิเป็นยางมะตูมคือแม่โบว่าบ่เนาะค่ะ นี่ มาซิมนำกันค่ะพี่น้อง นี่ ไข่แดงเยิ้มๆเลยค่ะ เป็นยางบักตูมข้างในเนาะค่ะ แม่โบแอบผ่ามาแล้วหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวแม่โบสิเอามาให้เบิ่งอีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ ว่าข้างในสิเป็นคือกันบ่ นี่ เป็นยางบักตูมกำลังดีเลยค่ะ มาซิมนำกันค่ะ เอาพริกกับกระเทียมใส่นำเนาะค่ะ หอมๆค่ะพี่น้อง หอมพริก หอมกระเทียม ขิงที่เฮาใส่ลงไปนะคะ อย่างแซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งนำนะคะ เค็มกำลังดีเลยค่ะพี่น้อง อย่างแซ่บเลยค่ะพี่น้อง เค็มกำลังดีเนาะค่ะ แล้วก็หอมขิง หอมกระเทียมที่เฮาดองลงไปในน้ำดองเนาะค่ะ ง่ายแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้อง แม่โบแนะนำเลย อย่าลืมไปเฮ็ดเบิ่งกันนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกันไว้เท่านี้เนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โบนำแหน่เด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่โบเนาะจ้า มื้อนี้แม่โบขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ